หม่าฮวน ล่ามในคณะเดินทางของเจิ้งเหอ บันทึกถึงกรุงศรีอยุธยาไว้อย่างไรบ้าง เดินทางจากเมืองจำปามาทางตะวันตกเฉียงใต้ 7 วัน 7 คืนด้วยลอมดี เรือก็มาถึงปากอ่าวที่หอประตูใหม่ และเข้าท่าทอดสมอ จากนั้นจึงถึงราชธานี ประเทศนี้มีอาณาโดยรอบพันลี้ ภูเขารอบนอกสูงชันและขรุขระ แผ่นดินภายในแฉะชื้นและเป็นหนองเป็นบึง ผืนดินไม่อุดมและที่เหมาะแก่การเพาะปลูกก็มีน้อย ดินฟ้าอากาศปรวนแปร บางทีก็ร้อนบางทีก็หนาว พระราชวังที่ประทับพระมหากษัตริย์นั้นอยู่ข้างโอ่อ่าประณีตและสะอาดสะอ้าน เรือนราษฎรสร้างแบบยกพื้น ข้างบนเรือนพวกเขาหาได้ตีไม้กระดานติดกันเป็นพื้นไม่ หากใช้ต้นหมากผ่าออกเป็นแผ่นยาวๆ อย่างซีกไม้ไผ่ เอามาเรียงชิดกันแล้วผูกอย่างแน่นหนาด้วยหวาย ปูทับด้วยเสื่อหวายและเครื่องปูลาดทำจากไม้ไผ่ และบนนี้แหละพวกเขาใช้เป็นที่นั่ง ที่นอน ที่กิน และที่พักผ่อนหย่อนใจ สำหรับเครื่องทรงของพระมหากษัตริย์นั้นคือ พระองค์ทรงใช้ผ้าขาวโพกพระเศียร พระวรกายท่อนบนมิได้ทรงอาภรณ์ใด พระวรกายท่อนล่างทรงนุ่งผ้าไหมปัก กับมีผ้าเคียนบั้นพระองค์เป็นผ้าไหมโปร่งทอยกลาย เวลาเสด็จพระราชดำเนินไปที่ใดจะประทับบนหลังช้าง หรือมิฉะนั้นก็ประทับเกี้ยว มีคนถือร่มคันทองทำจากใบเชี่ยวชางงามเป็นสง่ายิ่งนัก พระมหากษัตริย์ทรงเป็นสุริยวงศ์ และทรงเป็นพุทธศาสนิกที่แน่นแฟ้น ในประเทศนี้ผู้คนไปบวชเป็นพระหรือชีกันมากเหลือคณานับ วัตรปฏิบัติของพระหรือชีก็ค่อนข้างจะเป็นอย่างเดียวกับในแผ่นดินจีน แลพวกเหล่านี้ก็พำนักอยู่ในสำนักชีหรือวัดอย่างกับของเราเช่นกัน เฝ้าถือศีลกินเพลและบำเพ็ญภาวนา ธรรมเนียมของเขาถือกันว่ากิจการทั้งปวงให้ภรรยาดูแลจัดการ ทั้งพระมหากษัตริย์ผู้ทรงปกครองประเทศ ทั้งราษฎรสามัญ ถ้ามีเรื่องราวที่จำต้องใช้หัวคิดและการตัดสินใจแล้ว ไม่ว่าจะการลงโทษหนักเบา การค้าขายใหญ่น้อย พวกเขาทั้งหลายก็จะทำไปตามการตัดสินใจของภรรยา ด้วยว่าความสามารถในทางความคิดจิตใจของพวกภรรยานั้นเด่นกว่าของพวกผู้ชายโดยแท้ หากหญิงที่มีสามีแล้วมาใกล้ชิดสนิทสนมกับใครคนใดคนหนึ่งในหมู่พวกเราที่มาจากแผ่นดินจีน ก็จะจัดหาสุราอาหารแล้วพวกเขาก็จะดื่มและนั่งคุยและนอนด้วยกัน ผู้เป็นสามีก็เฉยดีแท้จะคัดค้านอะไรก็เปล่า เขาว่าเลยแหละว่า เมียข้าสวย และผู้ชายจากเมืองจีนก็สำราญบานใจกับนาง พวกผู้ชายทำผมเป็นมวยจุกและใช้ผ้าโพกสีขาวพันรอบศีรษะ บนร่างกายก็สวมผ้ายาว ผู้หญิงก็เกล้าผมและสวมผ้ายาวเช่นกัน พอชายมีอายุได้ 20 ปี พวกเขาจะดึงหนังหุ้มองคชาตออกมา แล้วใช้มีดคมบางรูปร่างอย่างใบหอมกรีดผ่าผิว และยัดลูกปัดดีบุกโหลหนึ่งเข้าไปใต้ผิวหนัง ปิดมันไว้แล้วเยียวยาด้วยสมุนไพร รอกระทั่งแผลหายสนิทดี พวกเขาจึงเดินไปไหนมาไหน ลูกปัดดีบุกเหล่านั้น มองๆ ดูก็เหมือนอย่างกับพวงลูกองุ่น มีคนหมู่หนึ่งที่เป็นผู้รับจ้างทำการผ่าตัดเช่นนี้ พวกนี้มีความชำนาญในการฝังและหล่อเชื่อมลูกปัดดีบุกให้กับผู้คน เขาทำกันอย่างถือเอาเป็นอาชีวะอย่างหนึ่งทีเดียว หากว่าเป็นพระมหากษัตริย์หรือขุนนางใหญ่หรือคนมั่งมี พวกเขาจะใช้ทองคำทำเป็นเม็ดกลวง ในนั้นใส่เม็ดทรายแล้วเอาฝังไปไหนก็ส่งเสียงงกรุยงกรีงอแลถือกันว่างามนัก ผู้ชายที่ไม่มีลูกปัดฝังคือพวกคนชั้นต่ำ นี่เป็นเรื่องที่พิลึกพิสดารเหลือหลาย เมื่อชายหญิงแต่งงานก่อนอื่นใดพวกเขาจะนิมนต์พระในศาสนาพุทธมานำเจ้าบ่าวไปบ้านฝ่ายเจ้าสาว แล้วจากนั้นพวกเขาก็จะพาพระไปเอาเลือดพรหมจรรย์ของเจ้าสาวออกและเจิมเลือดนั้นลงบนหน้าผากชาย พิธีนี้เรียกว่า IESHI หลังจากนั้นจึงร่วมประเวณีกัน3 วันให้หลังพวกเขาจะนิมนต์พระรูปหนึ่งกับเชิญบรรดาญาติมิตรอีกครั้ง และด้วยเรือที่ประดับประดาตกแต่ง มีหมากและข้าวของอื่นๆจำพวกเดียวกันนั้นก็จะพาคู่สามีภรรยากลับไปส่งบ้านฝ่ายสามี ซึ่งที่นั่นก็จะได้จัดเตรียมสุรา ประโคมดนตรีและเลี้ยงดูเหล่าญาติมิตร เรื่องประเพณีทำศพนั้นเมื่อคนรวยและมีอำนาจวาสนาตายลง พวกเขาเอาปรอทกรอกใส่ท้องแล้วฝัง เวลาที่พวกคนจนๆตายพวกเขาหามศพไปยังป่าริมทะเลแล้ววางศพไว้บนชายหาดไม่ช้าไม่นานนกสีทองตัวใหญ่เท่าห่านกว่า 30 หรือ 50 ตัวก็บินเป็นฝูงมาบนฟ้า พวกมันร่อนลงถึงเนื้อศพและกลืนกินจนเกลี้ยงเกลาแล้วก็บินจากไปคนของครอบครัวคนตายจะร้องไห้คร่ำครวญกับกระดูกซึ่งเหลืออยู่ จากนั้นก็เอากระดูกทิ้งน้ำแล้วก็กลับคืนเหย้าเรือนพวกเขาเรียกวิธีเช่นนี้ว่าปลงด้วยนก พวกเขายังได้นิมนต์พระในศาสนาพุทธมาสวดมนต์บูชาพระพุทธด้วยและทั้งหมดก็มีแค่นี้ เมื่อเดินทางจากราชธานีขึ้นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือราวกว่า 200 ลี้สักหน่อย มีเมืองการค้าเรียกว่าต้นน้ำจากนี้เราสามารถผ่านไปสู่ยูนานได้โดยทางด้านหลัง ที่เมืองนี้มีคนต่างด้าวอยู่500 หรือ 600 ครอบครัว สินค้าต่างด้าวทุกอย่างมีขายหินมาเอชชูเคนลี่สีแดงมีขายเป็นจำนวนมากที่นี่ หินพวกนี้ด้อยกว่ายาคูแดงความสุกใสของมันคล้ายกับเมล็ดลูกทับทิม เวลาเรือสินค้าของจีนมาสยามผู้คนของเราก็ยังใช้เรือเล็กขึ้นไปขายของที่ต้นน้ำด้วย ประเทศนี้ผลิตกำยานเหลืองกำยานละโวกฤษณาไม้พยุงกระวานเมล็ดกระเบายางไม้ไม้ฝางดีบุกงาช้างขนนกกระเต็นแลของมีค่าอื่นๆประเภทนี้ไม้ฝางนั้นมีมากอย่างกับไม้ฟืนแลสีสันนั้นเล่าก็กล่าวได้ว่าเด่นกว่าของประเทศอื่นๆสัตว์แปลกๆก็มีช้างเผือกสิงโตแมวและหนูเผือกพันผักก็เหมือนกับที่มีในเมืองจามในส่วนสุรานั้นพวกเขามีสุราทำจากข้าวและสุราทำจากมะพร้าวทั้งสองอย่างนี้เป็นสุราต้มกลั่นราคาถูกอย่างยิ่งวัวแพะไก่เป็ดและสัตว์เลี้ยงอื่นๆทั้งหมดนี้พวกเขามี ภาษาของประเทศนี้อยู่ข้างคล้ายคลึงกับภาษาถิ่นบ้านนอกที่พูดจากันในกวางตุ้งธรรมเนียมประเพณีของคนในประเทศนี้อึกทึกครึกโครมและสำส่อนพวกเขาชอบหัดการต่อสู้ทางน้ำพระมหากษัตริย์ของพวกเขาทรงส่งแม่ทัพไปกำราบประเทศเพื่อนบ้านอยู่เป็นนิจ ในการค้าขายพวกเขาใช้เปลือกหอยเป็นเงินตราแลกเปลี่ยน นอกจากหอยเบี้ยแล้วทองเงินและอีแปะทองแดงก็อาจใช้แลกเปลี่ยนได้ทั่วไปแต่อีแปะทองแดงของพระราชวงศ์ต่างๆที่ได้ปกครองแผ่นดินจีนสืบเนื่องมานั้นหาได้มีใช้กันไม่ พวกเขาส่งขุนนางนำไม้ฝางไม้หอมและของมีค่าจำพวกนี้มาถวายเป็นเครื่องราชบรรณาการยังแผ่นดินจีนโดยสม่ำเสมอ ประวัติย่อของหม่าฮวน ประวัติของหม่าฮวนเท่าที่รู้กันนั้นมีแต่เพียงเล็กน้อย เขาเป็นชาวเมืองเส้าซิงซึ่งอยู่ห่างจากอ่าวหังโจวอันเป็นท่าเรือสำคัญแห่งหนึ่งของสมัยนั้นราว7 ไมล์ปีเกิดของเขาก็ไม่ปรากฏแน่นอนแต่นายมิวผู้เป็นคนหนึ่งที่ได้แปลงานของเขาเป็นภาษาอังกฤษ ประมาณเอาว่าน่าจะเป็นราวปี 1380 การประมาณนั้นถือเอาว่าในการเดินทางครั้งแรกของเขาในปี 1413 นั้นเขาควรจะมีอายุมากกว่า 25 และมีอายุย่างเข้าปีที่ 80 เมื่อเขาจัดพิมพ์บันทึกของเขาขึ้นมาในปี 1451 งานเขียนของเขาหม่าฮวนเรียกตัวเองว่า คนตัดฟืนบนเขา แม้เราจะไม่อาจถือเอาคำนี้เป็นจริงจังเกินกว่าคำถ่อมตนได้ก็จริง แต่อย่างน้อยก็แสดงว่าวงศกุลของเขามิได้มีฐานะทางสังคมนัก จากงานเขียนของเขาแม้ว่าสำนวนภาษาจะมิได้เป็นอย่างถึงขั้นปราชญ์ กระนั้นก็แสดงว่าเขามีความรู้ทางหนังสืออยู่พอสมควร ทั้งในตำราฝ่ายขงจือและฝ่ายพุทธ และคุ้นเคยดีกับงานบันทึกเกี่ยวกับดินแดนต่างๆของคนรุ่นก่อนหน้าเขาจะเป็นปีใดไม่ปรากฏหมาฮวนได้ละทิ้งความเชื่อเดิม และหันมานับถือศาสนาอิสลาม เรือมหาสมบัติ เป่าฉวน ขนาด9เสากระโดงอันมหึมาของแม่ทัพเจิ้งเหอ แบบจำลองตามสัดส่วนที่บันทึกโดยหลอเหมาเติ้ง สมัยราชวงศ์หมิงในหนังสือชื่อบันทึกการท่องทะเลตะวันตกของขันทีซานเป่า ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ กรุงไทเปประเทศไต้หวัน การเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามทำให้เขาได้เรียนภาษาอาหรับ หรือไม่ก็เปอร์เซีย จนมีความรู้ดียิ่งผู้หนึ่งในภาษานั้น เพราะเหตุนี้เขาจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นล่ามมากับคณะเดินทางของเจิ้งเหอในปี 1431 ในการเดินทางครั้งนี้เขาได้จดบันทึกสิ่งที่เขาพบเห็นไปตลอดทาง ซึ่งเมื่อกลับถึงจีนในปี 1415 ก็เริ่มเรียบเรียงเป็นเล่มหนังสือขึ้นจนสำเร็จในปีถัดมา นี่นับเป็นบันทึกชิ้นแรกเกี่ยวกับการเดินทางที่จัดทำขึ้นโดยผู้ใต้บังคับบัญชาของเจิ้งเหอ ด้วยเหตุผลบางประการที่ไม่มีผู้ใดทราบ หม่าฮวนมิได้ร่วมมากับการเดินทางสำรวจคราวต่อมาอันเป็นคราวที่ 5 ของเจิ้งเหอหากมาอีกครั้งในการเดินทางครั้งที่ 6 ระหว่างปี 1421 ถึง 1422 และ 7 ระหว่างปี 1431 ถึง 1433 อันเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของเจิ้งเหอ ในคราวสุดท้ายนี้หม่าฮวนเป็นหนึ่งใน7ตัวแทนของคณะที่ขึ้นไปถึงเมืองมักกะฮอด้วย ซึ่งสำหรับตัวเขาเองในฐานะมุสลิม ต้องถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง ในการเดินทางแต่ละครั้งนั้นเมื่อกลับมาเขาก็ได้เพิ่มเติมข้อมูลเกี่ยวกับดินแดนใหม่ๆลงในหนังสือของเขาทุกคราวไปงานเขียนเรื่อง YING ใหญ่ SHENG Land จึงมาสำเร็จบริบูรณ์ในราวปี 1436 เมื่อเขาเขียนจบแล้วนั้นในชั้นแรกก็เพียงแต่มีการคัดลอกไว้อ่านกันระหว่างมิตรสหายเท่านั้น จนกระทั่งปี 1451 นั่นแหละจึงได้มีการจัดพิมพ์ขึ้น ปัจจุบันฉบับพิมพ์ครั้งนี้ได้สาบสูญไปแล้ว สันนิษฐานกันว่าหม่าฮวนถึงแก่กรรมในราวปี 1460 ในสมัยที่เขามีชีวิตอยู่เขาก็ไม่มีชื่อเสียงอะไรงานของเขาก็ไม่มีคนอ่านสักกี่คน เมื่อถึงแก่กรรมแล้วคนก็ลืมเลือนเขาไปจนหมดสิ้น จนกระทั่งเมื่อมีการสร้างหอพระสมุดหลวงในรัชกาลจักรพรรดิเฉียนหลงในอีกหลายร้อยปีต่อมา ชื่อของเขาถูกฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง